พาทาจะพากษะ การเงินการงานความรักโชคลาภและสุขภาพของท่านที่เกิดในวันศุกร์อุ้ยวันศุกร์วันนี้ เป็นวันที่ดีเรื่องงานนะคะ ดวงการงานเปิดแล้วขยับเขยื้อนตัวแล้วนะคะ ใครที่งานอืดๆเอื่อยๆมาเนี่ยงานจะก้าวหน้าแล้วนะคะ ใครตกงานจะได้งาน ใครกำลังจะขยับขยายงานสำเร็จนะ งานธุรกิจการค้าการขายงานออนไลน์งานต่างประเทศดีจ้ะวันศุกร์ดีจ้าโอ้โหจะได้งานเพิ่มใครทำงานออนไลน์นะคะมีโอกาสที่จะดวงเปิดจะมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานการค้าการขายร่ำรวยนะ ใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้นะคะอ่าถ้ามีปัญหาเรื่องการงานจงเชื่อใน sixth sense ของคุณว่าคุณทำได้จะแก้ไขปัญหาการงานได้ ส่วนการเงินนะคะดวงการเงินเริ่มเปิดแล้วนะคะอ่ะแต่รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่เนาะไม่เป็นไรจ้ะนะคะความรักน้อยใจแฟนหรือไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าคนรักของตัวเองนะคะอย่าลับลมคมในกับแฟนคนที่มีคู่แต่สำหรับคนโสดนะ